ออกใหม่สามล้านเจ็ดวันนี้เหลือเพียง สามแสนกว่าบาทพี่กับ บี เอ็ม ห้าสองศูนย์ ดีเซลตัวนี้เป็นรหัส อี หกสิบ นะครับและคันนี้เป็นตัว S Sport นะครับบอกเลยว่าราคาหายไปสามล้านแต่สภาพยังสวยอยู่และคันนี้ใหม่มากเป็นรถลูกบ้านอุ้ยไม่ใช่รถลูกบ้านรถลูกค้านำมา turn เองครับผมคันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวพามาดูว่ามีอะไรให้บ้างครับคันนี้นะกระจังหน้าเป็นดีไซน์แบบ บี เอ็ม ครับก็มีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคันนี้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับและเซ็นเซอร์มีให้ทั้งหน้าและหลังเลยไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับแม็กอลลอยเดิมจากโรงงานนะครับมาพร้อมยาง Bridgestone นะคันนี้บอกเลยว่าสุดมากภายในมาดูกันพี่รถสิบปีแต่ออปชั่นโคตรล้ำพี่คันนี้นะมาพร้อมปรับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมโคตรสวยโคตรสุดนะสภาพเบาะนี้ตึงๆอยู่เลยนะครับและดูดิแผงประตูนะดีไซน์มาได้สวยงามนะกระจกปรับออโต้สี่ฝั่งเลยนะครับก็ไม่ว่าจะฝั่งหน้าฝั่งหลังออโต้ได้หมดพี่ตรงนี้ห้องแถวสองหน่อยครับตัวนี้ห้องแถวสองนะห้องแถวสองเลยล่ะห้องแถวห้องนั่งโดยสารหลังพี่ห้องแถวสองนี่เลยครับดูชอบอันนี้พี่รีวิวแล้วรีวิวอีกเปิดนิดนึงเฮ้ยโคตรใหญ่โคตรเฟี้ยวนั่งโคตรสบายครับพักแขนได้เลยกดตรงนี้แก้วน้ำเด้งมาอย่างนี้เฟี้ยวมากครับผมแล้วก็เปิดตรงนี้ช่องเก็บของได้อีกปึ๊บเป็นไงล่ะโอ้ยดีจริงๆเลยพี่ขับเองก็ดีนั่งก็ได้นะมีแอร์หลังให้ด้วยสองจุดนะครับผมบอกเลยว่าภายในใหญ่นั่งสบายมากมาดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับคันนี้โอ้ดีไซน์ดีนะ ชอบมากเลยพี่ดูครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยท่อคู่นะครับและคันนี้มีกล้องติดมาให้เพิ่มนะครับเป็นกล้องมองหลังให้นะพี่ปกติรุ่นนี้ไม่มีให้แต่ลูกค้าเก่าติดมาไงเป็นแบบบันทึกวิดีโอก็ได้กล้องถอยก็ได้และด้านหน้าก็มีให้นะครับประมาณนี้เลยโคตรคุ้มพี่สามแสนกว่าบาทนะครับไปออกใหม่รถยนต์ยังไม่ได้เลยพี่แต่วันนี้ได้รถยนต์และเป็นรถยุโรปคันนี้ราคาออกใหม่เป็นล้านใครสนใจแคปหน้าจอแอดมันเขียนมาที่ แอท หนึ่งสองสาม บี หรือเข้ามาดูรถตัวจริงที่ร้านนะร้านหยอนแก่นเข้ามาอยากเจอผมก็บอกว่านัดมอสหรือคุยกับมอสไปได้เลยนะครับหรือใครอยากโทรสอบถามก่อนก็โทรมาที่ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดศูนย์สองวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ